ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็มาต่อกัน ใน คลิปที่2นะครับ เป็นทางด่วนนะ จากสะพานพระราม 9นะครับ ทางด่วนเฉลิมมหานคร จะไปลงดินแดงนะครับ ไปดินแดงวิภาวดีนะ นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับ วันเสาร์ เหรอ
เงินจาก50 บาทไม่ได้ละ
เติมเงินเตี่ย ฮะ
เออ
ตอนนี้ขับรถอยู่
ออกไปหาเงินข้างนอกสิ
รับงานแล้วกำลังสิไปส่งตอนนี้อยู่เทิงทางด่วนเนี่ย
เออไปรถ
เดี๋ยว
ส่งมันค่อยไป
เดี๋ยวจบงานเราเดี๋ยวสิ
ค่อยไปค่อยมาเด้อ อืม
เติมให้ดอกเด้อ เดี๋ยวให้ แล้วงานก่อนตอนนี้มันเติมให้บ่ได้ดอกมันอยู่เทิงทางด่วน
อืม
ลงทางด่วนก่อนเดี๋ยวสิเติมให้ดอก
มันว่างสักวัน ยามใดก็ได้ดอก
แค่นี้ก่อนเด้อ
อืม
มุ่งหน้าไปทางทิศ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร
ครับ เราก็จะไปทางดินแดงแจ้งวัฒนะนะครับ ตะกี้ คุณแม่โทรมานะครับโทรมาจาก บ้านนอกนะครับโทรมาจากต่างจังหวัดขอนแก่นนะ
ไปเรื่อยๆบนทางพิเศษ มหานคร
เขาบอกว่าให้เติมเงินโทรศัพท์ให้นะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายนี่จะไป ท่าเรือบางนานะ เราจะวิ่งเลนขวานะครับ ไปทางดินแดง ตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะครับทางด่วนกรุงเทพมหานครนะครับแก๊ปนะครับ <coughs> ขับแก๊ปรถกระบะนะครับรถกระบะ4ประตูนะ รับงานจาก ท่าข้ามพระราม2จะไปส่ง ดอนเมืองนะครับ บรรยากาศก็สลัวสลัวนิดหนึ่งนะภาพอาจจะ ไม่ชัดแจ๋วเท่าไหร่นะครับ เพชรบุรีออกซ้ายนะครับ ดินแดง แจ้งวัฒนะพระราม 9นะครับตรงไป
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ฝั่งขวาจะเป็นฝั่งสุขุมวิทนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเพลินจิตนะ เส้นทางรถไฟฟ้านะ มาทางนี้จะไปลงวิภาวดีรังสิตนะครับ ส่วนพระราม 9ก็แยกออกไปอีกทางหนึ่งนะ
ตรงไปเรื่อยๆอีก 1 กิโลเมตร จากนั้นถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางยกระดับ 100 เมตร อีก 400 เมตร ถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางยกระดับ 100
นี่เป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
200 เมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก ตรงไปเรื่อยๆบนทางยกระดับ 100 12 กิโลเมตร
ขึ้นทางด่วนนะครับแค่ด่านเดียวนะครับ50 บาทเท่านั้นเองนะ เราจะไม่ขึ้นโทเวนะครับ ขึ้นโทเวนี่แพง 80-90 นะโทเวเนี่ย ด้านบนก็จะเป็นทางด่วน อุตรานะครับอุตราภิมุขนะ เราวิ่งด้านล่างดีกว่านะครับด้านล่าง ก็ยังวิ่งได้ดีอยู่นะ ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวสุทธิสารนะ เส้นทางนี้ก็ไปนู่นนะครับไปถึงสระบุรีเลยนะขับกันแบบยาวๆเลยนะ ไปรังสิตนะครับรังสิตไปนวนคร อยุธยาหนองแคสระบุรีกันเลย วังน้อยนะครับ ขับตรงอย่างเดียวนะไป ภาคอีสานได้เลยนะครับเส้นนี้ ภาคเหนือภาคอีสาน สมัยก่อนที่ถนนวงแหวนรอบนอก ยังไม่มีนะ ก็มาขึ้นทางด่วนเส้นนี้นะครับกลับบ้าน ต่างจังหวัดนะ ไปลงรังสิตเลยไปออกรังสิตนู่นเลย ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ มุ่งหน้าไปทาง ดอนเมืองหลักสี่ รังสิตนั่นแหละ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ภาพมันจะมืดๆไปหน่อยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ กับถนนวิภาวดีรังสิตนะครับสวัสดีครับ